สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาแปลกๆและไวๆด้วยนะทุกคนนะ ก็คือใครที่ชอบคังคุไบห้ามพลาดเลยนะครับผมว่าตอนนี้เลยแน่อย่างที่โปสเตอร์เลยนะครับผมนั่นก็คือ Heeramandi นะครับผมสำหรับ ที่แห่งนี้โสเภณีคือราชินีนะครับผมประมาณนั้น ใครที่ชอบคังคุไบแล้วก็ ติดใจมากๆเนี่ย เพราะเป็นกระแสอยู่ช่วงเลยเนาะแบบว่ากระแสแบบเป็นเดือนเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะห้ามพลาดกับเรื่องนี้ทาง Netflix เลยทุกคนนะ ผู้กำกับคังคุไบได้มากำกับเรื่องใหม่ก็คือนี่นะครับผม Heeramandi นะครับผมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยทุกคนนะสำหรับใครที่ชอบ คังคุไบมาก่อน เพราะว่าแน่นอนว่าเขาก็จะเอาจากเรื่องจริงมาเนอะแล้วก็แบบเหมือนเปิดเผยแบบว่าอีกด้านหนึ่งของสังคมโลกที่แบบว่า ในอินเดียวงเล็บนะครับในประเทศอินเดียที่แบบมีมานานนับพันพันปีแล้วแน่นอนว่าทุกคนรู้เนอะว่าแบบเออโสเภณีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการขายบริการทางเพศอ่ะมันมีมานานอยู่แล้วเป็นพันพันปีแล้วตั้งแต่ยุคแบบโอ้ก่อนประวัติศาสตร์อีก ก่อนประวัติศาสตร์อีกนะครับผมประมาณนั้นเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกันทุกคนนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตหรือมีตัวอย่างมาเนี่ยผมจะได้มาอัปเดตให้ทุกคนดูเลยนะครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ